สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดถังนะครับ ถัง KAN 7 นะครับ มาดูใกล้ๆครับ พ่อเป็นตะวันฉายนะครับ บวกของพี่ศิลป์นะครับ ลงวันที่ 12 เดือน 9 65 นะครับ วันที่ 12 จะ 4 เดือนนะครับ เปลี่ยนอาหารครั้งแรก วันที่ 21 เดือน 11 นะครับ แล้วก็ชั่งน้ำหนัก ครั้งแรกนะครับ ตอนน้ำหนักมี 15 ถึง 19 กรัมนะครับ มีอยู่ 12 ตัวนะครับ วันนี้ผมจะมาให้พี่ๆและ FC ทุกคนดูนะครับว่าหนอนมันจะตัวโตแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เขาจะไม่ชั่งกันนะครับ น้ำหนักนะครับ แต่อยากรู้ครับว่าน้ำหนักมันประมาณเท่าไหร่นะครับ เขาจะชั่งอีกทีก็ประมาณ 4 เดือนครึ่งถึง 5 เดือนนะครับ โอเคครับผมมาดูใกล้ๆครับ มาดูว่ากวางจะสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ นี่ครับ โอ้ตัวก็ค่อนข้างที่โตหน่อย โตแล้วนะครับ 12 ตัวครับ เดี๋ยวต้องได้แยกถังนะครับ นี่ พ่อตะวันฉายนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับสวยครับ นี่ ตัวใหญ่ครับ นี่ 4 6 8 10เหลืออีก2ตัวครับ นะครับ อาหารก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนอาหารอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ ก็หนอนก็ตัวค่อนข้างที่จะโตแล้วนะครับ นี่ครับมาดูหนอนนะครับ นี่ครับ ใกล้จะ4 เดือนนะครับ วันที่ 12 นี้ 4 เดือนเต็มนะครับ เดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักกันครับ ลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ ว่าน้ำหนักใกล้จะ4 เดือนนี่มันแค่ไหนนะครับ มือใหม่นะครับผม 20 กรัมครับ โอเคตัวแรก 20 นะครับ มันคูณขึ้นอีกนะครับผม ดูตัวที่2ครับ ตัวนี้ยังเล็กนะครับ 18 ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้22นะครับ
21
21 22โอเค ดูตัวต่อไปครับ ตัวนี้22นะครับ ตัวนี้18นะครับ ตัวนี้19นะครับ ตัวนี้20นะครับ ตัวนี้20นะครับ เดี๋ยวมาดู นี้ด้วยนะครับ ครับ ตัวนี้19ครับ19ครับ ตัวนี้20นะครับ ตัวนี้19นะครับ ก็หนอนระยะนี้ก็ถือว่า โอเคนะครับ ชั่งแรกๆก็ประมาณน้ำหนักประมาณ15ถึง19 กรัมนะครับ ตอนนี้สูงสุดก็ประมาณ22 กรัมนะครับ เดี๋ยวรออีก1 เดือนครับ ให้มันครบ5 เดือนนะครับ จะชั่งอีกทีนะครับ ถ้าน้ำหนักหนอน ไม่ถึง20นะครับ ผมก็จะปล่อยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ผมพามาให้ชม หนอน จะเข้า4 เดือนนะครับ ก็ถือว่า มือใหม่นะครับได้ประมาณ22 23 21 20 กรัมก็ถือว่า ใช้ได้ครับ เพราะว่ามือใหม่ ทุกคนก็ รู้ๆกันอยู่ครับ หัดเพาะครั้งแรกก็ประมาณนี้แหละครับผม ปีหน้า จะทำให้ดีกว่านี้นะครับ คลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้สวัสดีครับ